พ่อแม่ก็เป็นส่วนหนึ่งในชุมชนในครอบครัวเป็นผู้นำนำอะไรคะนำสิ่งที่ดีมาสู่คนในพื้นที่นำอย่างไรคะนำโดยตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมร่วมอย่างไรคะร่วมเพื่อให้เกิดพลังชุมชนเพราะอะไรคะเพราะเราคือคนไทยเราจะทำให้ชุมชนของเราเข้มแข็งได้เพราะเราให้ความเมตตาเกิดจากตัวเราที่เรามีจิตที่ดีทุกคนมีจิตใจที่ดีอยู่ในห้องนี้รับรู้ได้นะคะแต่ว่าทุกคนก็มีความทุกข์ความสุขคละเคล้ากันไปตราบใดที่เรารู้สึกว่าฉัน เป็นนางอิจฉาในละคร เมื่อฉันไม่ได้ เธอก็อย่าหวังว่าจะได้ นี่คือความคิดที่เริ่มจะติดลบพูดอย่างนี้คิดอย่างนี้รู้สึกอย่างนี้ได้เมตตาไม่สามารถเกิดเพราะเรายังมีจิตคิดร้ายต่อตนเองทำไมอาจารย์เอ๋ไม่บอกต่อผู้อื่นนะคะเพราะคนที่ทุกข์ที่สุดก็คือตัวเราในขณะที่บอกว่าถ้าฉันไม่ได้เธอก็อย่าได้อย่าได้ดีเลยอย่าได้มีความสุขเลย คิดอย่างนี้ทุกวันคนที่ทุกข์ก่อนคือตัวคนที่คิดจริงไหมคะจะนัดพบกันดูมืออาจารย์เอ๋พยายามทำตามค่ะเมื่อตะวันลับมา ทำตามให้เหมือน ฉันไม่ลองจะบอกให้อย่าเอ็ดไปสิจงฟังพยายามทำให้เหมือนนะคะฟังสิฟังสักนิดช้าๆใจเย็นๆแล้วอย่าคิดว่าฉันสอนว่าฉันสั่ง ฟังสิฟังฟังกันเล่นเพลินเพลินพยายามมองพยายามดูนะคะแต่มันสุขเหลือเกิน ไม่เชื่อฉันลองฟัง ถ้าเราจะนัดพบกัน เมื่อตะวันพบค่ำธรรมชาติชุ่มช่ำช่ำชื่นชื่น ใจ ใต้ร่มไม้ใบบางๆแสงสว่างรำไรรำไรไม่ต้องระวังไม่ต้องระวัยจะอายทำไมกับพระจันทร์พยายามช้าๆนะคะถ้าเราจะนัดพบกัน ควรให้กัน เห็นใจ สานมือกันนะคะเชื่อมต่อกันนะคะทั้ง6บัตรนะคะ ร่วมกันร้องนะคะ ขอมอบดอกไม้ในสวน นี้เพื่อมวลประชา จะอยู่แห่งไหน จะใกล้จะไกลจนสุดขอบฟ้า ขอมอบความหวังดังดอกไม้ผลิ สดสวัยอาณา เป็นกำลังใจให้คุณเป็นกำลังใจให้เธอเป็นสิ่งเสนอให้มานะคะณในโอกาสนี้นะคะขอให้ถ่ายทอดจากหัวใจนะคะร้องเต็มที่เลยค่ะขอบคุณพี่อ้อยที่มาช่วยนะคะ เต็มกำลังเสียงจากใจค่ะ เป็นเปลวไฟที่ไม่นานเป็นสายทานที่ชุ่มป่าเป็นแผ่นฟ้าทานคน